สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้อเรื่อง คนที่ถูกเลือก โยชูวาบทที่ 18 ข้อ 5 ถึงข้อ 6 ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าเราขอพระองค์ให้เราเห็นภาพของการที่ถูกเลือก และพระองค์ทรงเลือกเรา เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ครับเรามาดูพระคัมภีร์ด้วยกัน หาอยู่ โยชูวาบทที่ 18ทำไมมาขึ้นตรงนี้ มาบอกอย่างนี้ครับว่า ให้พวกเขาแบ่งมันออกเป็น7ส่วน ให้ยูดาห์คงอยู่ในดินแดนของเขาทางภาคใต้ และพงศ์พันธุ์โยเซฟให้คงอยู่ในดินแดนทางภาคเหนือ ให้พวกท่านเขียนแนวเขตที่ดินเป็น7ส่วนและนำมาให้ข้าพเจ้าที่นี่ และข้าพเจ้าจะจับฉลากให้ท่านที่นี่เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์พระเจ้าของเรา วันนี้พระคัมภีร์บอกนะครับว่าคน ที่ถูกเลือกครับ เขาเป็นคนแบ่ง นะใช่ไหม7ส่วนนะครับ แบ่งที่ดิน แต่ว่า7ส่วนนี้สำหรับเผ่า7เผ่าที่เหลือนะครับ คราวนี้พอยต์มันก็คือว่า คนที่ได้รับการเลือกใช่ไหมเขาเป็นคนที่ถูกเลือกแล้ว และคนที่ถูกเลือกนี่สำคัญนะครับ เพราะว่าเขาต้องเป็นคน ดูที่เลือกเขตแดน แล้วก็แบ่งให้เท่าๆกัน ใน7ส่วนนั้นนะครับ เราเห็นเลข7เป็นเลขสมบูรณ์ครับ แบ่งออกเป็น7ส่วน ดินแดนทั้งหมดครับ แล้วก็มาใช้วิธีการ จับฉลากต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้า ดังนั้น ไม่ว่าคนในเผ่านั้น เขาจะไม่มีการ เลือกที่รักมักที่ชังใช่ไหมครับ เพราะว่า มันจะได้รับการแบ่งสรรด้วยการจับฉลาก คนที่ ให้ออกไปดูที่ไปแบ่งที่เขาก็จะต้อง ทำอย่างดีที่สุด แต่วันนี้เรามาดูภาพของคนที่ถูกเลือกครับ เพราะว่ามาจากคอมเมนต์ครับ คุณเอมวิภาบอกว่า พอเห็นคำนี้ใช่ไหมครับ ผู้ที่ถูกเลือก เราใช้คำว่าอะไรนะ เลือกคนใช่ไหมครับ แล้วก็ทำให้คุณเอวิภานี่นะครับเขาคิดถึงพระคัมภีร์3ตอนครับ ซึ่งผมก็อยากให้เรามาดูด้วยกัน โรมบทที่8ข้อ28ถึง30ครับ โรมบทที่8 28ถึง30บอกงี้ครับว่า เรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างร่วมกันก่อผลดีแก่คนที่รักพระเจ้าคือแก่คนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ เพราะว่าทุกคนที่พระองค์ได้ทรงเลือกไว้แล้วพระองค์ทรงกำหนดไว้ก่อนให้เป็น ตามพระฉายาแห่งพระบุตรของพระองค์ เพื่อพระบุตรนั้นจะได้เป็นบุตรหัวปีท่ามกลางพี่น้องจำนวนมากนะครับ อันตรงนี้บอกว่า คนที่รักพระองค์คือคนที่พระองค์ทรงเรียกนะครับทรงเรียกและทรงเลือกไว้นะครับ ต่อไปครับ เอเฟซัสบทที่1ข้อ3ข้อ4ข้อ4ข้อ5นะครับ ดังเช่นในพระคริสต์ พระเจ้าทรงเลือกเราตั้งแต่ก่อนทรงสร้างโลกเพื่อให้เราบริสุทธิ์และปราศจากตำหนิในสายพระเนตรของพระองค์ พระองค์ทรงกำหนดเราไว้ล่วงหน้าด้วยความรักให้เป็นบุตรของพระองค์โดยทางพระเยซูคริสต์ ตามความชอบพระทัยและพระประสงค์ของพระองค์ครับ แล้วก็อีกตอนครับ อีกตอนหนึ่งในยอห์น ใช่ไหม เดี๋ยวผมดูต้นฉบับของคุณเอมิฟากันครับ3ตอนตอนแรกเลยก็คือยอห์น 6:44 ครับ ยอห์น 6:44 บอกอย่างนี้ครับไม่มีใครมาถึงเราได้นอกจากพระบิดา ผู้ทรงใช้เรามา และ จะทรงชักนำให้เขามานะครับ ไม่มีใครมาถึง พระเยซูได้นอกจากคนที่พระบิดาทรงใช้มา นอกจากพระบิดาทรงใช้มาพระบิดาเป็นคนใช้มานะครับและชักนำให้เขามา และพระเยซูว่าพระองค์จะให้คนนั้นเป็นขึ้นมาในวันสุดท้ายนะครับ นั้นพระคัมภีร์ตรงนี้ครับลองมาดูภาษาอังกฤษว่ามันจะเห็นชัดได้ว่า the elect นะครับ are those who believe ครับคนที่พระเจ้าได้ทรงเลือกไว้นะครับ แล้วก็ เขาจะได้รับชีวิตนิรันดร์ 6:44 นะครับเดี๋ยวเช็คดูก่อนใช่ไหมใช่ 6:44 ครับคนที่มาถึงพระเจ้าก็เป็นคนที่ถูกเลือกไว้นั้นวันนี้ครับเราเห็นภาพของคนที่ถูกเลือกก็คือพวกเราครับ โดยเฉพาะ พระเยซูคริสต์ทรงยืนยันด้วยว่าไม่มีใครมาถึงพระองค์ได้นอกจากคนที่พระเจ้าทรงเลือกไว้พระเจ้าทรงชักนำเข้ามา และคนเหล่านั้นมาถึงพระเยซูคริสต์ก็คือพวกเรานั่นเองครับวันนี้ขอบคุณพระเจ้านะ เราเป็นคนที่พระเจ้าทรงเลือกสรรไว้ครับและตามพระคัมภีร์วันนี้ครับเรามีหน้าที่สำคัญมาก ที่เราจะต้องทำงาน ที่พระเจ้ามอบหมายไว้ในพระคัมภีร์ตอนนี้ก็คือเขาต้องแบ่งที่เขาต้องออกไปสำรวจแล้วก็เลือกที่ ส่วนคุณกับผมเรามีหน้าที่อีกหลายอย่างเลยครับ ที่พระเจ้าใช้เรามา เป็นคนที่ถูกเลือกไว้ วันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดให้คุณภูมิใจนะว่าเราได้ถูกพระเจ้าเลือกไว้แล้ว แล้วก็มั่นใจ ที่เราจะ สามารถทำสิ่งที่พระเจ้ามอบหมายให้เราทำได้อย่างสำเร็จ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับ การที่พระองค์ได้ทรงเลือกเราแต่งตั้งเราและใช้เรา พระเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดให้เราทำงานนี้ อย่างภาคภูมิใจ และ รู้ว่าเราเป็นคนที่พระเจ้าทรงเลือกสรรไว้เราจะอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องผู้เป็นคนที่ถูกเลือกสรรไว้ทุกคนครับสวัสดีครับ